ดูความอลังการนะ เราชมกันตั้งแต่ตอนนี้จากจากตรงนี้ไปจนถึง บ้านเขาจะใช้เวลา กี่นาทีนะคะทุกคนไม่ได้นับหรอกว่ามันมีไฟกี่ต้นนะ โอ้แต่ตอนนี้โฟกัสที่ท้องฟ้าค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะ เป็นงานบวชอยู่ตรงเขาเรียกอะไรนะบ้านสามแยกนะคะทุกคนแต่เขาติดไฟตั้งแต่นี่เลยนะเนี่ย อันนี้กลางวันเนาะเราจะยังไม่เห็นแสงสีเท่าไหร่นะ ทุกคนเชื่อไหมว่าเขาติดไปจนถึงบ้านเราเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาชมไปจนถึงเลยนะ <laughs> เพิ่งเห็นความอลังการนะคะ อ่าตอนนี้พอทีนี้เป็นเป็นไฟแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบ ไฟแบบนี้นะหมุนติ้วติ้วอยู่ข้างบนเห็นไหมทุกคนเขาเรียก อะไรไม่รู้ไฟแบบนี้นะ นี่ ใกล้จะถึงบ้านงานแล้วนะแต่ดูเขาติดไฟมาตั้งนานแล้วนะทุกคนนี่เป็น อ่ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นสองฝั่งเลยนะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะอ่า นี่ไงเขาเตรียมงานกันสนั่นหวั่นไหวเลย โอ้โห อลังการไหมทุกคน เนี่ยเขากำลังประดับไฟ แล้วเขาติดไปจนถึงบ้านเราด้วยนะทุกคนดูระยะทางนะจากนี้ไปถึงบ้านนะจากบ้านงานไปถึงบ้าน เป็นกิโลเลยนะ นี่ฮะฝั่งนี้ก็ติดฝั่งนี้เป็นต้นแบบนี้ ต้นไฟมาถึงถึงอันนี้แต่เป็นอันนี้เป็นไฟหลอดเหมือนเมื่อกี้เหมือนตอนที่เราเข้ามาตอนแรก โยกและทางไม่เรียบแล้วตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูไปจนถึงบ้านเราเลย พาดูความอลังการของการประดับไฟนะทุกคนนี่เป็นช่วงเวลากลางวันนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ได้ผ่านกลางคืนนะ ถ้าสมมุติว่าได้ผ่านกลางคืนจะทำคลิปอีกทีนะคะเนาะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะได้ผ่านมากลางคืนไหมเป็นทางที่เราเดินทางไปตลาดไปมาระหว่าง เข้าตัวอำเภอนะคะทุกคนเนาะ ระยะทางไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เห็นไหมออกจากบ้านงานมาตั้งนานนะกว่าจะถึงบ้านเราน่ะ ติดไปจนถึงบ้านเราเลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมเลย <laughs> ทางจนถึงเลยบ้านเรานิดนึงเออเลยบ้านเรานิดนึง กลางวันอย่างเงี้ยจะดูไม่ค่อยออกนะทุกคนเห็นไหมเขาติดไฟ แต่ถ้ากลางคืนมันสว่างนะมันจะดูเด่นนิดนึงนะ นู่น <laughs> ทุกคนถึงหน้าบ้านเราแล้วแต่ไฟเลยบ้านเราไปอีกนะทุกคนอลังการมากเลย นี่ค่ะ ถึงหน้าบ้านเรานะคะ ก็จะมีไฟสามต้นนะคะ ไปจนถึงป้ายเหลืองๆตรงนั้นนะคะ เพื่อนๆ ประดับมาตั้งแต่บ้านบ้านเขาอยู่อันสามแยกนะคะ เพื่อนๆ ประดับมาถึงนี่เลยนะ เพื่อนๆนี่ให้มองระยะไกลนู่น บ้านเขาจนมองไม่เห็นนะคะ ทุกคนประดับไฟมาได้ไกลมากสำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ พบกัน อี พี ต่อไปนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ทำไฟกลางคืนก็จะมี อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ